ทางด้านสมาคมผู้สื่อข่าวออนไลน์ครับได้จัดอบรมทักษะรู้เท่าทันสื่อกีฬาในส่วนภาคกลางและภาคตะวันตกที่จังหวัดราชบุรี เมื่อวานนี้ครับมีพิธีเปิดโครงการอบรมทักษะรู้เท่าทันสื่อกีฬาครั้งที่หนึ่ง จากทั้งหมด สี่ ครั้งทั่วทุกภูมิภาค โดยมีนายวันกล้าขวัญแก้วนายกสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ พันตำรวจเอกณวัฒน์สุกลรัตน์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยกรรมการสมาคมร่วมงานและก็มีสมาชิกภาคีเครือข่ายเข้าร่วมอบรม ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์เคเบิลทีวีวิทยุกระจายเสียงสื่อออนไลน์และยูทูบเบอร์ในจังหวัดราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียงมากกว่า สามสิบ คน โดยการอบรมครับมีการบรรยายในหัวข้อรู้เท่าทันสื่อ การใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างไรไม่ให้ถูกฟ้อง แนวทางการร่างพระราชบัญญัติการพนันฉบับแก้ไขปรับปรุงใหม่ หลักการสร้างคอนเทนต์เพื่อดึงดูดใจผู้อ่านผู้ชม และการพัฒนาคอนเทนต์ด้วยนวัตกรรมเสียง เอ ไอ ในรูปแบบแพลตฟอร์มดิจิทัล ส่วนในวันนี้ สิบแปด กันยายน ผู้เข้าร่วมอบรมจะได้รับความรู้ในเรื่องกฎหมายว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ และเทคนิคกระบวนการสัมภาษณ์บุคคลเพื่อนำมาประกอบข่าวแบบง่ายด้วยโทรศัพท์มือถือ ก่อนที่จะมีภาคปฏิบัติจริงและทำแบบทดสอบ พร้อมมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่ผ่านการอบรม ซึ่งโครงการนี้ครับอบรมทักษะรู้เท่าทันสื่อกีฬา จะจัดทั้งหมด สี่ ครั้ง ครั้งที่หนึ่งนี่แหละครับที่จังหวัดราชบุรี ครั้งที่สองที่จังหวัดภูเก็ต ครั้งที่สามที่จังหวัดบุรีรัมย์ และครั้งที่สี่ที่จังหวัดเชียงใหม่ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวของข่าวกีฬาในช่วงดึกที่เรามาฝาก